วนิสาสไตล์ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีราดหน้านะคะ เราจะทำเส้นหมี่ราดหน้ากันค่ะ วัตถุดิบมีไม่กี่อย่างหรอกค่ะ ก็ได้กินราดหน้าแล้ว ของเราเนี่ยเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ขาวลงไปค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่สดนะคะ ไม่ใช่เส้นหมี่แห้ง เราก็เลยจะเอามาผัดเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา ใส่น้ำลงไป ผัดแบบนวดด้วยน้ำ จะได้เส้นนุ่มๆ แล้วก็มีกลิ่นกระเทียมหอมๆด้วยค่ะ พอเส้นนุ่มดีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันให้สวยงามเนาะ แค่นี้ละค่ะ ผัด เส้นหมี่ง่ายๆของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่สีสันได้ที่ดีแล้วนะคะ เนื้อหมูที่เราหมักด้วยไข่แดงนะคะ ไข่ทั้งฟองเลยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ใส่น้ำตาลนิดนึง มีน้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็พริกไทย ก็หมักไว้ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว อของเราวันนี้ก็จะผัดเยอะสักหน่อยก็เลยเดี๋ยวจะใส่เต้าเจี้ยวสักสองช้อนเนาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงๆ ผักวันนี้ก็มีคะน้านิดนึง แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ เปิดไฟแรงๆ แล้วก็ ใส่น้ำลงไป ในปริมาณที่เราต้องการนะคะ แต่อย่าให้เยอะแยะมากมายค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปเลย ลืมบอกไปว่าในหมูหมักเนี่ยมีแป้งมันด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ หมูเขามีความนุ่มเด้งขึ้นค่ะ เราก็จะผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ จนหมูสุกเลยนะคะ จนหมูสุกนุ่มเลย แล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสก็ไม่ยากอะไรค่ะ เราก็จะชิมดูก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ชิมดูให้ถูกใจนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปค่ะ ระดับความข้นเหนียวเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ของเราก็ ไม่ชอบแบบเหนียวข้นมากค่ะ แต่ถ้าเกิดคนในบ้านชอบเอ่อข้นๆ เราก็จะแยกทำไว้ต่างหากนะคะ แต่ของเราส่วนตัวเราเนี่ย เราไม่ชอบแบบข้นๆมากนัก วันนี้มีแต่เส้นหมี่นะคะ เส้นใหญ่หาไม่ได้เลยค่ะแถวบ้าน ตักใส่จานแล้วก็ราดให้ ชุ่มๆเลย ชอบใส่น้ำเยอะๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ อยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้ตามนี้เลยนะคะ ของเราเดี๋ยวขอเพิ่มพริกอีกหน่อยนึงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่รับชมคลิปจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ราดหน้าของเราเสร็จแล้ว พร้อมกินแล้ว มากินด้วยกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีวันที่ดีในวันนี้ค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน